บ่เห็นเขาจักตัว ฮะ ว่าหาแนวมาตักเอาสิบ่ง่ายกว่าบ่
มันตักบ่ทัน กูลองแล้ว
สิห่างเอาปลานิลหน่อยครับไปปล่อย <laughs> แต่ว่าตักว่าบ่ทันมันนะครับตัวน้อยประมาณซ้ำนี่ล่ะ เนี่ยมือนี่มันออกลูกนะครับออกลูกมาหลาย เป็นปลารวมเพศออกมาหลายแล้วก็ เปลืองอาหารซื่อๆครับบ่ดีดอกไผซื้อปลารวมเพศนะ ออกลูกอยู่ก็จริงแต่ว่าหันโตหลอดโตน้อยนะครับซื้อปลาแยกเพศดีกว่านะครับจัก100 200ตัวนี่ปีหนึ่งก็บ่ทนกินนะครับ นี่เฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆก็แห้งออกลูกมาหลายเรื่อยนะครับเปลืองอาหารซื่อๆนะครับจนบ่ได้ซื้ออาหารจนได้ซื้อ หกซื้อห้ำพุ่นละนะครับบานปลากระหลอดนะครับตัวน้อยๆนิดเดียวนะครับเอา10ตัวก็ยังบ่อิ่มอยู่นะครับ ถ้าเฮาซื้อปลา ถ้าน้องแบบนี้ถ้าอยู่น้ำข้นเนี่ยมันสิใหญ่เร็วเฮาซื้อปลาแยกเพศมาดีกว่าปีละ200-300จังซี่ก็บ่ทนกินบานที่นี้มันใหญ่แล้ว เฮาก็แห้งให้อาหารหรือมันก็แห้งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ แต่ว่านี่ก็ เป็นปลารวมเพศมาออกลูกหลายอยู่ก็จริงนะครับบานอาหารมันก็ จังไดล่ะบ่ฮู้คือกันว่าเป็นญ้อนอาหารหรือเป็นญ้อนพันธุ์ปลานะครับ มันก็สิโตหลอดโตน้อยไปเรื่อยๆซ้ำปลาเข็งนี่นะครับนี่ก็ซ้ำปลาเข็งน้อยนะครับ มันก็ใหญ่บ่ทันนะครับมันออกมาหลายเกินนะครับหลายเกินจนอาหารบ่เพียงพอนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่บักหลายเลยนะครับ ผมว่าซื้อปลา แยกเพศมาดีกว่านะครับเฮาฟ้าวเลี้ยงฟ้าวใหญ่แล้วก็ฟ้าวกิน บ่แม่นฟ้าวกินดอกแม่นถึงเฮาบ่ฟ้าวกินมันก็สิใหญ่ไปหน้าเรื่อยนะครับ นี่เฮาบ่ฟ้าวกิน มันอีกสักพักซุ่มนี้มันก็สิออกลูกไปเรื่อยนะครับก็สิโตหลอดๆก็น้อยๆก็สิมีลูกมีเต้าล่ะก็แห้งออกมาหลายแห้งพากันมาแย่งอาหารกันบัดเฮาซื้ออาหารมา กระสอบหนึ่งเนี่ยแทนที่สิให้ พวกปลาที่ แยกเพศน่ะเขากินแป๊บเดียวเขาก็ใหญ่นะครับเกียพวกนี้นะครับบัดลูกมันหลายมันหลายเกินน่ะเฮาก็บ่ทนอาหารมันก็บ่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ เบิ่งมีแต่ตัวน้อยๆนะครับ เห็นบ่ในกล่องบ่ฮู้ว่าในกล่องเห็นบ่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นตัวน้อยๆนะครับการแนะนำนะครับน้องขนาดซ้ำนี่อยู่ใกล้ๆคนนี่นะครับ ปลาใหญ่เร็วอยู่ดอกแต่ว่า ถ้าลงเป็นปลา แยกเพศสิดีกว่านะครับตอนแรกก็คิดว่าลงเป็นปลารวมเพศ มันสิดีมันออกลูกจังซี่เฮาบ่ได้ ซื้อปลาดูนะครับจริงๆซื้อปลาดูดีกว่าครับดีกว่าซื้ออาหารเพราะว่าอาหารแพงนะครับ อาหารแพงซื้อปลามาลงเทื่อละชุดละ100 200 300ตัวจังซี่ยังดีกว่านี่เบิ่งแล้วมันสิเป็นพันตัวนะครับคันบ่ว่าพันกว่าพุ่นเนาะในสานี่สาน้อยๆนึง บ่ทนนะครับบ่ทนคันบ่ว่าหลายพันพุ่นแนมเบิ่งนี่เบิ่งติล่ะ โอ้ยมีแต่ปลามันนี่แต่ว่าในกล่องสิบ่ค่อยเห็นนะครับหายกว่าหมู่ปลาซิวนะครับแต่ว่าก็จริงๆครับลูกปลานิลบ้านก็ใหญ่บ่ทันนะครับ มันใหญ่บ่ทันมันบ่ใหญ่นะครับมันบ่ทนอาหาร คันสิซื้อมาเกียมาให้มันก็ได้นะครับมันบ่ทนอาหาร มีแต่ตัวน้อยๆซ้ำโอ้ยว่าเอาไปเอามาว่ามันเลี้ยงปลาเข็งนะครับ บ่ดีนะครับ อยากแนะนำให้เป็น เลี้ยงเป็นปลาแยกเพศดีกว่าเฮาซื้อมา 2-3 ถุงจั่งซี้ก็บ่ทนกินแล้วล่ะนะครับอย่าสิไปซื้อปลาอัน รวมเพศจั่งซี้ให้มันมาออกลูกออกเต้าเถาะบ่ดีดอกบ่คือความคิดนะครับหรือผู้อื่นสิเลี้ยงได้ดีกว่านี้ก็บ่จักนะครับแต่ว่าพวกผมทดลองเลี้ยงแล้วมันเป็นจั่งซี้นะครับเจอปัญหาแนวนี้นะครับว่าบ่ทนค่าอาหารบ่พอค่าอาหาร ปลามันหลายหลายเกินไปนะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวที่ เอาขึ้นมานะครับ